สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมงานช่องทันเหตุการณ์ ก็มีเรื่องราวข่าวสาร มาอัปเดตกันอีกเช่นเคยนะคะ อบอุ่น ลิซ่ากอดของขวัญเซอร์ไพรส์งานวันเกิดคุณพ่อครบ 70 ปี เชฟดังระดับโลก เมื่อวันที่ 14 ตุลาคม 2566 คุณแม่ของลิซ่า ลลิษามโนบาล สมาชิกวงเกิร์ลกรุ๊ปดังอย่าง blackpink ได้โพสต์ภาพชุดผ่านทางอินสตาแกรมพร้อมหน้าพร้อมตา คุณพ่อ คุณแม่ และลิซ่า ภายในงานเลี้ยงวันเกิดของคุณพ่อมาโค บูสไวเลอร์ ในโอกาสครบรอบ 70 ปี โดยลิซ่านั้นมาในลุคสบายๆ สุดน่ารัก เดรสยีน กอดของขวัญมาเซอร์ไพรส์คุณพ่อ โดยคุณแม่ยังได้ระบุในแคปชั่นว่า สุขสันต์วันคล้ายวันเกิดนะคะ มีความสุขมากๆนะคะ Dad และนอกจากนี้ยังมีบรรดาคนดังและแฟนๆของสาวลิซ่าเข้าไปอวยพรวันเกิดคุณพ่ออย่างต่อเนื่อง ซึ่งสำหรับคุณพ่อของลิซ่าหรือมาโค บูสไวเลอร์ เป็นเชฟชื่อดังระดับโลก โดยเคป๊อปสตาร์เล่าถึงปูมหลังของคุณพ่อมาโคว่า เมื่อครั้งคุณพ่ออายุราว 60 ปี ชาวสวิตเซอร์แลนด์ เป็นพ่อเลี้ยงของลิซ่า โดยในปี 1989 คุณพ่อจบการศึกษาในระดับปริญญาโทจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ และยังได้ทำงานในร้านอาหารและโรงแรมชื่อดังระดับโลกหลายสิบแห่ง หนึ่งในนั้นคือซันซิตี้คาสิโนที่ดังระดับโลกในประเทศอเมริกาใต้ โดยในรายงานยังระบุอีกว่าคุณพ่อมาโคได้เดินทางมาทำงานที่โรงแรมเอเชียและโนโวเทลบางนา และได้พบรักกับคุณแม่ของลิซ่า และยังได้เลี้ยงดูลิซ่าอย่างใกล้ชิดตั้งแต่เด็ก ซึ่งลิซ่าก็รักคุณพ่อมากๆ และเหล่าบรรดาแฟนคลับก็มักจะเห็นลิซ่ากับคุณพ่อบ่อยครั้ง ขณะที่ตัวลิซ่าเองก็เคยแชร์รูปคู่กับคุณพ่อเนื่องในวันพ่อด้วย ส่วนคุณพ่อก็เคยมาเชียร์ลิซ่าทุกครั้งที่วง blackpink มาแสดงคอนเสิร์ตที่ประเทศไทย เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ ถ้าหากมีข้อมูลผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานช่องทันเหตุการณ์ ให้ได้มีข่าวสารมาอัปเดตกันต่อไปด้วยนะคะ และถ้าหากอยากรับชม รับฟังข่าวสารอะไร ก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์กันได้นะคะ ขอบคุณค่ะ